เปิ้ลรู้จักเบิร์ด เปิ้ลนาครเผยนิสัยจริงๆเบิร์ดแฟนแตงโม รู้จักกันมาเป็น10 ปี เปิ้ลนาครโพสเสื้อฝีมือเบิร์ดแฟนแตงโมภัทธิดา หรือแตงโมนิดาที่ส่งมาให้ เสื้อสวยถูกใจมาก แถมอาร์ตยันกระป๋องที่ใส่เสื้อมาให้เลย ส่งมาให้ทั้งเปิ้ลและจูนภรรยาด้วย พร้อมแคปชั่นว่าฝีมือเบิร์ดได้มาแล้วนะ ขอบใจมากเบิร์ด รักเบิร์ดรักแตงโม มีไว้สักคนละตัวก็น่ารักดีนะจ๊ะ โดยก่อนหน้านี้เปิ้ลยังเผยว่าต้องบอกก่อนว่าน้องเบิร์ดของเรา กับพี่เปิ้ลรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้ว อยู่ก๊วนกันมาตั้งแต่สมัยสารแนน้องเบิร์ดมีความสามารถทางด้านอาร์ตมาก เป็นคนที่โคตรดีเอาจริงๆเป็นน้องที่นิสัยดี จริงๆไม่ได้เป็นข่าวตามที่เขาเมคหรืออะไรยังไง อันนี้เรื่องจริง และความสามารถในการทำเสื้อยืดของเขาสวยมาก อันนี้พี่เปิ้ลสั่งมาเอง ใครชอบอุดหนุนเบิร์ดแต่อันนี้ Limited Edition หมดแล้ว นี่ก็คือเรื่องราวดีๆของเบิร์ดที่หนุ่มเปิ้ลได้มากล่าวให้เราฟังกันนะคะ